ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจสซี่เขานี่อยู่เกม Bleach Immortal Soul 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 อีกเช่นเคยนะ ก็หลังจากที่มีกิจกรรมน้องลิลลี่กับน้องโนเอลเข้ามานะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกาชากันทั้งหมด 1,000 ใบเนี่ยนี่ ซึ่งต้องบอกว่าใครอยากเล่นเกมนี้กับเจนะคะ สามารถโหลดมาเล่นได้นะเจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนั่นเอง แจกฟรีนะคะทุกวัน 600 เอ้ย เออ600 กว่าหยวนนะทุกคน เออ ก็มีคนถามว่าได้ทุกวันจริงเหรอพี่ ได้ทุกวันจริง ๆ นะ เออ ซึ่งต้องบอกว่า แจกฟรีเยอะขนาดนี้สายฟรีอยู่ได้แน่นอนชิวๆตามทันแน่นอนขอแค่มารับรางวัลคูปอง 648 หยวนทุกวันนะทุกคน แล้วก็วันนี้เจรวบรวมนะคะคูปองมาแล้วแล้วก็มาซื้อเรียบร้อยวันนี้จะมาเปิดกาชาทั้งหมด 1,000 ใบนะทุกคน เออ 1,000 เหรียญนั่นเองเป็นกาชากิจกรรม ซึ่งใครยังไม่รู้ว่ากาชากิจกรรมเนี่ยมันได้ตัวอะไรแล้วก็เอาเหรียญกิจกรรมไปทำอะไรต่อต้องซื้ออะไรถึงคุ้มเนี่ยเจทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วสามารถไปดูคลิปนั้นได้เนาะสำหรับกิจกรรมน้องลิลลี่กับน้องโนเอลนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกาชากันเนาะถ้าใครอยากรู้แล้วเปิด 1,000 ใบเนี่ย rate จะออกมาเป็นยังไงนะจะคุ้มหรือไม่กดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลยมาทุกคนของรางวัลก็ตามนี้เลยนะก็คือมีโอกาสออกเป็นเงินด้วยนะออกเป็นเศษของน้องๆด้วยโลแรกนะมาได้เศษ2เศษนะซึ่งเราสามารถเอาเงินเนี่ยมาซื้อของตรงนี้ได้นะทุกคนอันนี้คือเหรียญที่เป็นเหรียญกิจกรรมที่แนะนำให้ซื้อมากๆเนาะใครอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมย้อนกลับไปดูก่อนหน้าได้นะต้องรีบเปิดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันหลุดนะทุกคนอุ้ยนี่5เศษได้อยู่เจ่มว้าวนะอุ้ยนี่5อุ้ย7เศษ7เศษเดี๋ยวเอาเร่งเวลาออกนิดนึงมันค่อนข้างไวนะทุกคน ชึบ7เศษเฮ้ยดวงเรามาว่ะ ดวงเรามาค่อนข้างที่จะมา ได้เงินก็สำคัญนะทุกคนเอาไปซื้อของนะไปซื้อเหรียญกิจกรรมเหรียญเวลาได้เนาะเหรียญเวลาก็ไปแลกของตัวละคร end game ได้อีกนะ เออ กดกันจนมือง่อยอะบอกเลยวันนี้ มาเฮ้ยรอบนี้เสร็จเยอะอยู่ กดกันไวๆเลยนะทุกคนไปเรื่อยๆฮะจังหวะนี่โกโกโอนั่นไงนั่นไงสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะนั่นก็คือการโหลด อ๋อมาแล้วมาไปกันต่อนึกว่าจะต้องข้ามนะฮะไป ลุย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 นะฮะ อุ้ยนี้สวยจัดนะฮะได้เกือบ15เศษ โอเคอันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้แบงค์1แบงค์โอเคสวย สวยมาไปกันต่อ กดกันจนมือหงิกแล้วครับวันนี้บอกเลยนะรัวๆกันไป ซึ่งต้องบอกว่าของแต่ละอย่างนะที่มาในกิจกรรมเนี่ยทุกอย่างนะได้ใช้หมดเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบเงินอะไรเงี้ยก็เอาไว้ใช้นะฮะมีแบบทรัพยากรในการอัพตัวละครการเลื่อนขั้นต่างๆเนาะหรือแม้แต่ stamina นะคะกล่องที่เป็นกล่องข้าวเบนโตะเนี่ยเราก็สามารถเอามาเป็น energy ในการฟาร์มได้เนาะเพื่อที่จะอัพตัวละครนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นเปิดกาชานะแล้วก็ปั้นน้องโนเอลกับน้องลิลลี่นั่นแหละนะ แล้วก็ ในส่วนของตั๋วเขาเรียกอะไรนะเงินนะคะเป็นเงินเนี่ยก็คือเอาไปใช้ไอ้นี่ได้นะทุกคน เอาไปใช้ ซื้อของนะคะในร้านค้ากิจกรรมเนาะซื้อของในร้านค้ากิจกรรมเพื่อที่เราจะเอาเหรียญเวลานะคะไปแลกแล้วก็จริงๆร้านค้ากิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบว่า อุปกรณ์เฉพาะนะคะของน้องด้วยนั่นเองนะซึ่งตัวละครหนึ่งนะคะก็ต้องใช้มากถึงประมาณ70เศษเลยนะกว่าจะได้1ตัวนะคะแล้วก็ครั้งก่อนนะคะคลิปที่แล้วเนี่ยจะมีถามไปด้วยเนาะว่าแบบ จะต้อง รอคูปองรีช่วงประมาณกี่โมงนะทุกคนสรุปคือคูปองอ่ะมันจะรีประมาณเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนคือเขาก็จะส่งเหมือนรีจำนวนคูปองให้เรานะเราสามารถใช้คูปองเนี่ยซื้อของนะคะในร้านค้าได้อีกทีตอนเที่ยงคืนแต่ว่าเกมอ่ะมันจะรีตอนช่วงประมาณตีห้าแล้วก็พวกร้านค้าร้านของอะไรเงี้ยก็จะรีประมาณตีห้าเหมือนกันถ้าครบจำนวนมันเนาะแบบถ้าหมดจำนวนแล้วก็จะเราต้องรอตีห้าถึงจะรีใหม่อีกรอบหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้รอจนถึงตีห้านะคะแล้วค่อยใช้คูปองก็จะดีกว่าถ้าไม่ได้แบบรีบเร่งรีบร้อนอะไรอันนี้น่าจะเป็นเหรียญในส่วนของการอัพเสาเนาะเนี่ยทุกคนนี่แล้วก็กล่องหัวใจนะคะก็ไปให้หัวใจน้องได้นะ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ก็คือ เดินทางมาค่อนข้างไกลละเราอีกประมาณ100เกือบ200โลนะฮะก็จะครบนะฮะ ไปกันเรื่อยๆฮะนี่เหรียญสีฟ้าเนี่ยไหนวะเมื่อกี้เนี่ยคือจะเป็นในส่วนของนี่อันนี้เอาไว้อัพเสานะทุกคนซึ่งเดี๋ยวในอนาคตน่าจะต้องใช้เนาะ ก็เก็บไว้นะเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสักพักมันจะมีให้เราแบบเอามาอัพเสาเพิ่มพลังอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะกดไปเรื่อยๆฮะ คือคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยฮะเปิดกาชาอย่างเดียวเนี่ย มาดูกันว่า 1,000 เหรียญนะฮะ เราจะได้ ทั้งหมด อะไรเท่าไหร่บ้างนะทุกคน เดี๋ยวเรารับรางวัลตรงนี้นิดนึงนะทุกคน เนี่ยมี tier เปิดด้วยนะถ้าเปิดครบเนี่ยก็จะได้ของพวกนี้ด้วยนะทุกคน แล้วก็กดรับไปก่อน คือ เปิดมาค่อนข้างโอ้ยโหลดอีกแล้วได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย100 1,000 เหรียญเนาะ ก็ค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้ก็คือใช้คูปองฟรีนะใช้คูปองฟรีอย่างเดียวนะทุกคนมาแล้วเราก็จะให้ดูนะในส่วนของเหรียญเวลาตรงนี้เนาะนี่คือเหรียญกิจกรรมที่จะพูดถึงนะว่าเราต้องเอาเงินนะมาซื้อเนาะเพราะว่าสำคัญมากๆนะทุกคนแล้วเหรียญเวลาก็คือจะเอาไปซื้อในส่วนของตัวละคร end game ได้แล้วก็เบคุยะเนี่ยเบคุยะนะคะก็ควรซื้อนะทุกคนเสร็จเบคุยะเพราะเบคุยะเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างดีแล้วก็อยู่ได้ยัน end game นะน้องนี่ก็ดีนะลูเคียนะเอาไปเลยนะเก็บไปชึบนะก็ได้เป็นหนึ่งตัวละครเนาะ 70เศษนะคะเท่ากับ1ตัวละครนะทุกคน อันนี้อาวุธเฉพาะของเขานะคะก็ซื้อไปเลยนะเหลือๆตอนนี้เหลือ 400 เงินนะคะก็เดี๋ยวเรามาซื้ออันนี้ให้หมดเลย อ่ะเรียบร้อย คือต้องบอกว่าเหรียญเวลาเนี่ยจะมีแค่ในส่วนของกิจกรรมเท่านั้นนะถ้าไม่มีกิจกรรมก็จะไม่มีเหรียญเวลามาขายนะอันนี้นะคะคือร้านค้าเนาะที่เหรียญเวลาสามารถซื้อได้นะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็เก็บเหรียญเวลาไว้ 456 เหรียญนะอย่างน้องเนวเนี่ยก็สำคัญนะทุกคนเป็นตัว buff ที่ดีมากๆ end game เลยแหละไอเซนตัวนี้ก็โคตรเก่งนะทุกคน เป็นไอเซน end game เหมือนกันนะซุยฟงนะแน่นอน ซุยฟงนี่ก็ใครยิ่งมีไวนะฮะก็ยิ่ง เก่งไวนะเพราะว่าเป็นตัวดันด่านหลายๆด่านทั้ง PVP PVE เนาะอันนี้เป็นอาวุธเฉพาะนะฮะ สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ 1,000 เหรียญนะฮะเราก็ได้แบงค์เทาเนาะมา 625 แบงค์เทานะแล้วก็เอามาช้อปปิ้งเรียบร้อยนะใส่พวกอาวุธเฉพาะให้น้องๆแล้วก็ได้ตัวละครใหม่ๆด้วยที่เรากดซื้อมาเมื่อกี้เนาะก็ค่อนข้างที่จะคุ้มไหมก็คุ้มนะเพราะว่าไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยแค่เก็บคูปองนะที่เขารีแจกรายวันเนาะมาให้ ซึ่งก็มีเนี่ยได้ทั้งอุปกรณ์เฉพาะเบียคุยะด้วยนะแล้วก็ได้อุปกรณ์เฉพาะได้ลูเคียด้วยหนึ่งนะฮะอุปกรณ์เฉพาะลูเคียแล้วก็เมื่อกี้มีของซุยฟงด้วยที่ซื้อมาเนาะก็ค่อนข้างฉ่ำนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะยังไงก็แนะนำว่าไม่ควรพลาดนะกิจกรรมนี้เนาะอย่างน้อยก็เข้าไป login ในส่วนของเอาคูปองอะไรเงี้ยรายวันเนาะก็จะได้แบบตามเพื่อนๆทันนั่นเองนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะเปิดกาชาสรุปแล้ว 1,000 เหรียญนะก็ได้คูปองเทามา 625 ใบนะซื้อฉ่ำๆอัปเกรดนะฮะ ID เติบโตสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เฉพาะของเบียคุยะเราได้ลูเคียมาด้วย ซึ่งลิลลี่เนี่ยเจว่าน่าจะได้สัก 3 ดาวแดงนั่นแหละเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งถ้าปั้นเสร็จแล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะชอบยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่มันมือเจอไอ